อย่างเจลล้างหน้าเนี่ยเนื้อเจลนะคะ คือยิ่งกว่าเจลยังไงนะคะงดกล้าพูดว่าไม่ทุกคนไม่สามารถไปเจอเนื้อเจลหรือคุณภาพ cleansing gel ในราคา 490 บาทแน่นอน ตัวเนื้อเจลนะคะจะเป็นเนื้อเจลที่เรียกได้ว่าระดับ counter brand เดิน counter brand จะเจอหมด เจลล้างหน้าของเราตอนที่ทุกคนล้างเนี่ยเดี๋ยวน้องว่าจะบรรยายความรู้สึกให้ฟัง ถึงแม้ทุกคนจะยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ทุกคนจะเหมือนได้ใช้ไปกับน้องวอตอนนี้แหละนึกภาพตอนที่กดปั๊มเจลออกมา ดมกลิ่นก่อน โอ้โห กลิ่นนี่เหมือนแป้งเด็กเป็นกลิ่นแบบว่า
สันไล
Secret Forest เลย หลายคนชอบบอก feedback คือบอกว่าตอนใช้ครีมของเราเนี่ย มันแตกตัวเป็นน้ำเหมือนเพิ่งล้างหน้า แล้วพอใช้ปุ๊บเหมือนฉีดน้ำแร่ แล้วก็แบบว่าฟินมากนะคะ แต่เจลล้างหน้าของเราตอนที่ล้างอ่ะ ทุกคนจะได้กลิ่นที่เหมือนตกไปอยู่ในดอกไม้ป่าเลย
อยากให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าทำไมถึงมาไกลขนาดนี้มาถึงวันนี้เลยเพราะอะไร
ก็อยากจะเล่าสินค้าตอนนี้มันเป็นยังไง ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินมาแล้วว่า ที่คิดถึงใหญ่มันจะออกจากไอ้รูสโกในนี้จะกำลังจะออกแล้ว แต่ทุกคนพูดถึงว่าสินค้าตัวนี้ดีมากเลยแต่เราอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเราจะมางานมันมางานนี้ครับ
โอ้
ผู้ที่ใส่วันเดียวบริบาลเจ้าหลาเลยပေါ့ပြောလိုက်ပါစပယ်ဟဲ့ပယ်ဟဲ့
ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့
เอาใหม่เอาใหม่
ကောင်းမလို့ယူဆပြီးတော့လာခဲ့တာပါ။
อ๋อคิดว่าสินค้าตัวนี้ดีแล้วก็อยากจะลองด้วยตัวเองก่อนก็เลยมางานนี้ครับ
อ๋อ คือมาบุกรับสินค้าที่นี่เลย คือแบบต้องการใช้คนแรกของโลกเช่นเดียวกันขอบคุณขอเสียงปรบมือให้พม่าหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เมียนมานะคะ Thank you เป็นคนไทยหรือคนเกาหลีคะ
เกาหลีแท้ค่ะ
안녕하세요
อ้าวแล้วทำไมพูดภาษาไทยได้
พูดไทยได้
เพราะว่าอยู่ไทย 5 ปีแล้วค่ะ
โอ
อ๋อ
้
แล้ว
ทีมใครทีมใครโอ้โห
โอ
ย้ทำไมพูดชัดจังเลยครับ
I don't know. I don't know.
I don't know จริง I don't know
พูดเกาหลีได้เหมือนกันนะ
สรางเฮ
사랑해 나도 제 이름은 로나입니다 ก็ CEO แอบพูดเกาหลีได้นิดหน่อยก็เลยไปผลิตที่เกาหลีนะคะ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
คือก็ไม่เข้าใจว่าจะมาเอาสินค้าที่เมืองไทยทำไมไม่ดักฮานาคอสที่เกาหลี
ก็สัม เออ <laughs> ก็ต้องสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เฮ้ยเราอยู่ประเทศไทย แต่ว่ามีสินค้าสุดพรีเมียมนะคะโหดันแบรนด์สุดพรีเมียมนะคะ ที่ Made in Korea ประเทศบ้านเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
เราได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ลองใช้แล้วแบบหนูเป็นคน sensitive skin แล้วแบบลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ แต่ว่าแบบ หนูอยู่ไทยใช่ไหมคะ แล้วแบบใช้ของเกาหลีแล้วแบบ มันไม่ถูกกับผิวหนู
อ่า
อากาศมันไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยลองหาเรื่อยๆ แล้วหนูเป็นคนที่ชอบหาในออนไลน์
อ่า
อืม
ก็เลยแบบ เอ้ย Rose Gold คืออะไรอ่ะ แล้วมัน
อ่า
มีคอมเมนต์ว่าแบบ ผลิตจากเกาหลี
อ่
อืม
ก็เลยแบบเออสนใจก็เลยค้นหาเรื่อยๆ
า
ก็เลยแบบบอกว่าดีมาก ก็เลยลองซื้อดู มัน very
Very
premium, like yes.
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
감사합니다 เซอร์ไพรส์ของเราวันนี้นั้น เรามีแจกทริปฮ่องกงด้วยล่ะ เราจะเล่นเกม
อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้มีทีมงานของเราแจกกระดาษ มันคืออะไร มันคือกระดาษเปล่า ใครยังไม่ได้บ้างคะกระดาษ
เอาเสียโอกาสนะใครไม่ได้แล้วแต่เลยนะ
แจกใบเดียวนะคะ อย่าเนียนหนึ่งใบเท่านั้นมือถือกระดาษไว้ ใครได้แล้วถือไว้นะคะ ใครได้แล้วถือกระดาษไว้ มูลค่าแจกวันนี้ 59,900 บาท และเราก็จะให้ทุกคนเขียนชื่อตัวเองลงไปในกระดาษค่ะ
เขียนชื่อตัวเองนะ
เขียนเลยค่ะ อะระหังสัมมา
โอเค
พร้อมแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นนะ
หลับตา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 เดี๋ยวขี้โกงหลับตา
เขาหุยด้วยหุยด้วยหุย หุยใครเอ่ย
เกาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
นะเกาไว้เออ
เอ้ยยัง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 มาค่ะ มาแล้ว
เกาไว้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 
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไม่อยากประกาศเลยอ่ะ
เก็บไว้ประกาศเดือนหน้าไหม
คุณทวิน อินมู่ลำ
ทวินอินมู่ลำครับ
ทวิน มอบนะ มอบทริปฮ่องกงนะคะให้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ทวินด้วยนะคะ
ส่วนใคร